ต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านจ้า ยายนุ้ยหัวล้านก็ออกมานาคือเก่าละจ้า มาเบิ่งกันตากับยายแล้วกลปูเมื่อวานแล้วถมบ่เนาะจ้าเนาะแล้วเฮามาเบิ่งกันเพิ่นว่าเพิ่นถมอยู่ ยายนุ้ยก็เลยออกมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นถมให้บ่ บรรยากาศทุ่งนากะ เย็นๆคือเก่าละจ้าพี่น้อง ยายนุ้ยก็จักสิให้เบิ่งหยังเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้ยายนุ้ยแหน่เด้อจ้าฝากช่องน้อยๆของยายนุ้ยแหน่จ้า ยายนุ้ยหัวล้านจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยแหน่เด้อจ้า เรียกเป็นนั่นเข้ามาแล้วคอมเมนต์กดไลค์ให้ยายนุ้ยกดแชร์ให้ยายนุ้ยยายนุ้ยก็ขอบคุณหลายๆเลยจ้าเด้อขอบคุณค่ะ ยายนุ้ยสิพามาเบิ่งกัน ว่าเพิ่น ถมห้วยปูหม่องเพิ่นกลบ่เนาะพี่น้องเนาะ ออกออกมานาคือเก่าเหรอจ้า ไปจ้า ไปเบิ่ง จ้าเพิ่นกดมื้อวานนี่พี่น้องเนาะยายนุ้ยสิให้เบิ่ง เพิ่นถมอยู่จ้า เพิ่นถมให้อยู่ เพิ่นกลแล้วแล้วเพิ่นก็ถมอยู่เนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นถมให้อยู่ดอกจ้า มาเบิ่งมุมนี่ เพิ่นถมบ่ มุมนี้เพิ่นก็ถมคือกันจ้า เพิ่นกลบ่บ่หลายเนาะเพิ่นกลสองหม่อง หวานนี่ยายหนุ่ยก็อยู่เบิ่งน้ำเพิ่นอยู่ แต่ว่ายายหนุ่ยกลับกลับไปก่อนเพิ่น แต่มื้อนี้ยายหนุ่ยเลยออกมาเบิ่งว่าเพิ่นถมบ่เนาะจ้าเนาะ ถมอยู่เด้อจ้าถมอยู่ ทงไห้ทงนากะ แห้งแล้งเลยจ้ายามเนี่ย แห้งแล้งบรรยากาศกะ ลมพัดวีวีล่ะพี่น้อง น้ำในสระก็แห้งแล้วพี่น้องน้องเตยได้ สูบน้ำใส่สระ เกือบซุมื้อแล้วจ้า บรรยากาศกะ แห้งแล้ง มะม่วงปีนี้สิได้กินบ่เนาะพี่น้อง ว่าเป็นดอกเลย แล้วมันสิเป็นละลาบ่เนาะพี่น้องเนาะรอเบิ่ง ว่าสิเป็นหมากบ่ ร้านกาแฟก็เปิดขายคือเก่าละจ้า รถ คันนี่ของพี่ขมอดแล้วก็จอดไว้นี่เลยจ้า แล้วรถเก๋งไป ต้องเตยเปิดฝากระโปรงไว้ให้อย่างบุนะ เติมน้ำหมอน้ำให้ได้บ่เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ทงไฮ่ทงนาคือเก่าจ้า ใกล้ปีใหม่คือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ ขึ้นแหนง นี่แหนงเดียว เมื่อนั้นยายนุ้ยเก็บไป ลวกแล้วเนาะพี่น้อง เก้าสามเก้าศูนย์จอดนิ่งเลยพี่น้องเอ้ย นะจ๊ะ จอดนิ่งจอดนิ่ง วันนี้วันอาทิตย์เด็กน้อยก็ไม่ได้ไปโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะ ร้านกาแฟกะ เปิดคือเก่า ถ้าเบิ่งร้านกาแฟคือเก่าล่ะพี่น้อง ออกมาเบิ่งว่าเพิ่นถมหุ้ยปูบ่เนาะ โอ้ร้านกาแฟได้ตุ๊กตาใหญ่มาทางใดอีกเนาะบัดเดี๋ยวเนาะ
เนี่ย
โอ้ ร้านกาแฟกับมีตุ๊กตาใหญ่เด็กน้อยบ่ได้ไปโรงเรียนได้จ้ามื้อเนี่ย
ไม่ได้ไปจ้า
บ่ได้ไปจ้า ฮะ หลานน้อยยายหน่อยก็มานำพี่น้อง ตาลูกตาลกับสวัสดีค่ะตาลูกตาล เออ
สวัสดีจ้า
โอ้เนาะ
สวัสดีค่ะ
น่ะน้องเตยก็อยู่พี่น้องร้านกาแฟเปิดด้วยจ้าเป็นยังเป็นก็เป็นกิ๊กกักกิ๊กกัก
ไข่ทอดมิ้น
โอ้ เป็นใครอีกแล้วน้องเตยพี่น้อง
โอ้ โอ้คือ
น้องเตยให้ยังครับ
ทำกาแฟให้แม่
ส่งกาแฟให้
โอ้ส่งกาแฟให้แม่พะสันพี่น้อง
สั่งน้ำ
แม่เธอกินกาแฟนี่แม่เธอสิอยู่บ่ล่ะสิบ่ปวดหัวตื้มติ
ได้อันนั้นก็
ตุ๊กตา
แล้วก็พี่เมย์แล้ว
ตัวบักใหญ่
แล้วก็น้ำตาล
นะพี่น้อง
ตายตาย
น้ำตาลเท่าไหร่
แล้วซื้อสีใส่ให้แม่
สี่ช้อนเนาะ
โอ้โห
บรรยากาศซีซ้อนของของป้านุ้ยซีซ้อนนะ
หวานตัดขา ของป้านุ้ยระหวานตัดขา
ของแม่เธอสองซ้อนก็พอ
อืมบ่ต้องเก็บนะ <laughs> เอาช้อนครึ่งวอลูกช้อนนิดเดียว บ่ช้อนใหญ่ลูก
เบาซ้อนใหญ่ว่าซั่น เที่ยวอัน ฮ้อนเที่ยวเย็นเนาะพี่น้องอากาศ
โอเค
น้องเตยกับ
ที่ใครไปเล็บเขากันยังบ่แล้วบ่
อีกแล้วพี่น้อง
มันร้อนไง
เดียว
สมัยสมิงอีกแล้ว
มันร้อน
บ่ต้องสูตรไทย
ไข่ทับเน้นไง
อืมไข่ทับมินอีกแล้ว
การตะตองตั้นเดียว
เนาะ เออ
จะหมัวได้แล้ว
บอ
เออ
ได้กินยังมัน
บัดตีบา
ใช่ครับกินเพียงสองคน
อืม
บัดตีบา
เออ
ตั้งเดียว
น้องเตยเป็นผู้ส่งกาแฟให้แม่น้องเตยไม่ได้ไปโรงเรียนเด้อมื้อนี้วันอาทิตย์จ้า
บัดตีบา น้ำน้
ตาลูกตาลก็อยู่นี่กินขนมกับน้องน้องซื้อขนมมาฝาก มุลิ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า <laughs> มุลีก็ซื้อขนมมาฝากเย่ พักพักกันกินข้าวแล้วสิลูก
โอ้อยากกินผัดกะเพรา
กิน หนูกิน
โอ้ยอยากกินผัดกะเพรา ตุ๊กตาไงพี่น้องเอ้ยตั้งกลหมดอยู่พุ่นละ
หนูกินกับปลาทู
ลืมถูสบู่ ไม่ต้องถูลูกแม่เหม็น
อืม กินหนูกินกับปลาทู
ได้
ก็อยากกินไทยหลานก็บอกปลาทูแม่จะไปกินน้ำเนี่ย
อ่า
ใช่
ยายหน่อยกินป่นกบใส่บักกอก
ไม่ได้
ไอ้เก้าละ
คนกบอีกแล้ว
<laughs> ยายหนุ่ยมัก
วันนี้บทได้อุ้ย
มักป่นมักแก้วเนาะต้มลวกผักต้มผัก
แก้วประเดี๋ยวข้างนอก
แซ่บ แซ่บหลาย
กินด้วยหน่อยหมดแล้ว
ออเดอร์กาแฟกะ มีมาเรื่อยๆแหละพี่น้องบ่หลายดอก ส่วนมากเพิ่นโทรมาสั่งแล้วก็เงินแลนเข้ามาเอาเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เลือกป๊อปต้นเป็นหนึ่งบ้าน
ไม่เอาหรอกลูกวันนี้ไม่ไปแม่ก็สบาย
อืม อันนี้เด็กๆอยู่เฝ้าแม่
แม่หนูไปได้ไหม
วันนี้แม่ไม่สบายเลย
ไม่ได้ไปสักคนค่ะ
ไปได้
ยายได้ยายป้านุ
มันก็จะหนุ
ป้านุ้ยสิป้าน้องมาเล่นอยู่นี่ล่ะเล่นอยู่นี่น้ำกัน
ว่าสิไปตอน
เฝ้า
เพราะว่า
เฝ้าไอ้แม่ไอ้แม่บ่สบาย
โอ้มือแรงค่อยไปกัน
หมูย่าง
ค่ะโอ
มือแรง้ค่อยไป
ไอ้เต้ย
ตุ๊กตาต้นคริสต์มาสพี่น้องกับตุ๊กตาไง
ซื้อผัดกะเพรากันไป
อ่า เด็กน้อยกินผัดอยากกินผัดกะเพรา อ่า
เอาเฉพาะกับข้าวนะข้าวแม่หมูไว้แล้วลูก
แม่ แม่
อ่า
ไป ที่หลับไปได้ปะ
หนูตัดเล็บก่อนเล็บหนูยาวมากเลยหนูไปตัดเล็บให้เรียบร้อยก่อนค่อยจะไป
หนูตัดเล็บแล้ว
ไหนใครดูที่ไหนยายใจดูตรวจเล็บที่เล็บใครยาวไปตัดเล็บให้เรียบร้อยเลยนะ
เออ ผู้ใดตัดให้หนู
อ่าโอเค
ผมใจนุ้ยตัดให้ค่ะ
ลูกตาล อ่าลูกตาลไปตัดเล็บเลยปะ
ยายนุ้ยตัดให้ค่ะ
เล็บอยู่ไหนลูก
เอ่อที่ตัดเล็บอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าลูกอยู่ตรง
อยากตัดเล็บสวยๆเด้อลูกเด้อ
กล่อง แต่กรรไกรตัดเล็บน่าจะอยู่ในห้องพี่มิว
อ่า
ไปเอา
เห็นแล้วพี่น้อง
เออ
ชีวิตแต่ละมือแต่ละเว้นเนาะพี่น้องเนาะ
ก็ดูแบบตรงนั้นก็ได้ ดูยุ่งสิ
โยงสิไหลจากกลางทุ่งนะ
มีออเดอร์แล้วต้องค่อยไม่ได้เห็นเลยค่ะ
เอ อสมเนี่ยสมหมูกับปิดรับออเดอร์ไปช่วงหลังปีใหม่
ละตัดเล็บ ไอ้ไม่ได้กล้องตรงแก้วนะเอาแก้วที่หนูแม่เอาแก้ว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 
หลังปีใหม่นะพี่น้องเนาะหลังปีใหม่ยังสิได้
อ่าตรงนั้นเลย
เปิดรับออเดอร์ใหม่ให้แม่ผู้ใดก็สั่งมาเข้ามาได้แต่ว่าหลังปีใหม่ยังสิได้ส่งให้เด้อจ้า
ว่าผู้ใดตกมาไกลๆว่าอยู่
ว่าวผู้ใดตกตกเออตกอยู่พุ่นให้เก่าละบ้าวว่าวว่าวนะพี่น้อง เห็นหนุ่ยคิดว่าก็หมาว่าวเพิ่นก็ตก
อืมเราตกเมื่อวานนี้ก็ตกแรงก็ลื่นๆดึงอยู่นี่แหละ
เออ เออ
หนูก็ เห็นว่าตกไกลๆ
อ่า ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ่ยหัวล้านนำเด้อพี่น้องเด้อ
หมดแล้วอ่ะ
ดูแลสุขภาพกันให้เก้าละพี่น้องห่วงสุขภาพนะจ๊ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ยายนุ่ยหัวล้านก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้าสวัสดีจ้า